พื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้หนาทึบและกว้างใหญ่ พื้นป่าไม่ว่าที่ไหนเมื่อยามที่เกิดฝนกระหน่ำ จึงมักจะเกิดน้ำป่าไหลหลากขึ้นเป็นเรื่องปกติ บึงที่เริ่มจะแห้งขอดกลางป่ากลางดงลึก ที่เป็นแหล่งกินดื่มของสัตว์ป่านานาชนิด ก็เริ่มเต็มปริ่มไปด้วยน้ำขยายออกไปกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา กลายเป็นบึงหรือทะเลสาบขนาดใหญ่ขึ้นมาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ช่วงที่เกิดน้ำป่าไหลหลาก สัตว์ป่าหลายชนิดก็มักจะถูกกระแสน้ำพัดพาล้มหายตายจากไปบ้าง ที่สามารถเกาะท่อนไม้ใหญ่ไว้ได้ ก็รอดตายใช้ชีวิตกันต่อไป เสือแก่ตัวหนึ่งที่ป่าแห่งนี้ก็เช่นกัน มันรอดตายจากน้ำป่าจากการเกาะแน่นมากับขอนไม้ขนาดใหญ่ ที่ลอยไปติดอยู่ในเกาะแก่งบึงใหญ่ได้อย่างหวุดหวิด แก่งเนินดินสูงหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นเนินเขาเล็กๆก็ว่าได้ กลางบึงหรือทะเลสาบนั่นมันก็จะเป็นพื้นที่เหมือนเป็นเกาะขนาดเล็ก มีพืชพันธุ์ต้นไม้และทุ่งหญ้าอยู่อย่างหนาแน่น เหมือนกับป่าทั่วๆไป ในช่วงหน้าฝนของทุกปี ก่อนที่น้ำจะเริ่มแห้งเหือดลงในอีกหลายเดือนถัดไป จะเหลือเป็นบึงน้ำให้สัตว์ป่าได้ดื่มกินได้ตลอดปี แต่ช่วงที่เกิดเป็นเกาะแก่งนั้น ก็จะมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่ลอยไปติดแหงกอยู่ที่นั่นมากมาย ด้วยความสูงของเนินดินพอน้ำท่วมขังรอบๆก็เลยลึกเป็นธรรมดา สัตว์ป่าที่ว่ายน้ำไม่เป็นไม่มีทางที่จะรอดออกไปได้ แต่มันโชคร้ายที่ดันมีสัตว์ป่านักล่าอย่างเสือลายพาดกลอนไปติดอยู่ด้วย แม้ว่ามันจะเป็นแค่เสือแก่ แต่มันก็ยังล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงเวลาที่ติดอยู่กลางเกาะแก่งแห่งนั้น ผู้ที่จะมีชีวิตได้อย่างเด็ดขาดจนน้ำแห้ง และออกไปใช้ชีวิตอยู่ตามปกติในป่า ก็ย่อมจะเหลือแต่ผู้ที่แข็งแกร่งและนักล่าเท่านั้น ที่เกาะแก่งขนาดใหญ่นั้นไม่มีเพียงแค่สัตว์ป่าลอยน้ำมาติดอยู่ แต่มันก็ยังมีพวกควายกระทิงป่าที่หลบน้ำอยู่ก่อนแล้วด้วย สัตว์ใหญ่ที่แข็งแกร่งพวกนี้ เสือแก่ไม่มีทางที่จะล่ามาเป็นเหยื่อได้ง่ายๆ เผลอๆอาจจะเสียท่าถูกฆ่าตายเอาซะเองด้วย ส่วนสัตว์ป่าขนาดเล็กอย่างกับเก้งกวางพวกนี้ ผ่านไปเกือบ2 เดือนก็เริ่มล่อยหลอเหลือไม่มากนักที่ปราดเปรียวสามารถหลบหลีกเอาตัวรอดได้ ไม่นานน้ำลดก็คงจะรอดตายออกไปจากเกาะแก่งเช่นกัน พอเริ่มล่าอาหารได้ลำบากมากขึ้น เสือแก่ก็เริ่มจะอดอยากมากกว่าเก่า ในขณะที่สัตว์อื่นๆอยู่กันได้อย่างสบาย ด้วยการกินพืชผักที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ จึงมีเรี่ยวแรงที่จะหลบหลีกเสือแก่ ที่เรี่ยวแรงเริ่มจะถดถอยเพราะล่าเหยื่อไม่ค่อยได้ หาแทะเลียเศษกระดูกเก่าๆจากเหยื่อที่ตนเคยล่ามาได้เท่านั้น ช่วงเวลานั้นพรานหนุ่มหลงเข้าไปในป่าแถบนั้น มองเห็นเกาะแก่งขนาดใหญ่อยู่กลางบึงที่ห่างออกไปจากฝั่ง มีสัตว์ป่าอย่างพวกควายกระทิงอยู่หลายตัว ไม่ต้องไปตามล่าหาเหยื่อในป่าให้ยุ่งยาก จึงได้หาตัดเอาลำไม้ไผ่มาต่อเป็นแพขึ้น พอให้ขนเอาเนื้อหนังสัตว์พวกนั้นกลับออกมาได้หากว่าล่าได้ เสร็จก็ล่องแพเข้าไปอย่างเงียบๆ ไปขึ้นฝั่งที่เป็นป่าและพงหญ้า แต่โชคร้ายว่าพรานหนุ่มอยู่ในสายตาของเสือแก่อยู่ตลอดเวลามันจับจ้องและซุ่มรอเหยื่ออยู่อย่างใจเย็นในพงหญ้าพรานหนุ่มโผล่เข้ามาจึงจะถูกเสือแก่พุ่งเข้าตะปบอย่างรวดเร็วด้วยความชำนาญไม่มีทางที่เหยื่อจะรอดจากคมเขี้ยวไปได้ร่างไร้วิญญาณของพรานหนุ่มถูกลากเข้าไปในป่า เสือแก่นั่นมันคงอิ่มไปอีกหลายวันจนกว่าเหยื่อจะหมดอีกด้านของป่าก็มีพรานเฒ่าอยู่อีกคน ซึ่งก็คือพ่อของพรานหนุ่มที่เข้าป่ามาพร้อมกันโดยที่ยังไม่ถึงที่หมายที่นัดเจอกันที่นั่งห้างประจำของทั้งคู่ เมื่อไปถึงที่นั่งห้างเดิมนั่งรอลูกชายอยู่จนค่ำก็ไม่เห็นวี่แววของพรานหนุ่มแต่อย่างใดคิดในใจว่าต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ หากไม่มาบอกข่าวพรุ่งนี้ก็คงจะกลับมาตามนัดทั้งคืนก็ไม่ได้ยิงสัตว์ป่าเลยสักตัว เพราะเกรงว่าลูกชายจะล่ามาได้จะขนออกไปไม่ไหว จนสายของวันรุ่งขึ้นพรานหนุ่มก็ยังไม่มาตามที่หมาย พรานเฒ่าตัดสินใจออกตามหาลูกชายด้วยความเป็นห่วง แม้ว่าจะพาลูกชายเข้าป่ามาหลายปีจนมีความชำนาญ แต่ความผิดพลาดก็ย่อมเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเก่งกล้ามากขนาดไหน ขนาดตัวแกเองยังเคยถูกกระทิงป่าไล่ขวิดเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาแล้วดีที่ลูกชายอยู่ด้วยจึงยิงกระทิงป่านั่นตายไปซะก่อน พรานเฒ่าเดินย่องเข้าไปในบริเวณที่พรานหนุ่มชอบเข้าไปสำรวจอยู่บ่อยครั้ง ในยามที่พากันเข้ามานั่งห้างอยู่บริเวณนี้ เดินลึกเข้าไปไกลก็เจอเข้ากับบึงขนาดใหญ่ มองเห็นเป็นเกาะแก่งขนาดใหญ่อยู่กลางน้ำคล้ายกับเนินเขาที่ถูกน้ำท่วมเจอร่องรอยไม้ไผ่กับเถาวัลย์ ที่พรานหนุ่มใช้ต่อแพ จึงเข้าใจว่าต้องเป็นลูกชายของตนเป็นแน่มองสำรวจไปทั่วๆเพราะคิดว่าต้องมีอะไรผิดปกติอยู่ที่นั่น หากเป็นลูกชายข้ามไปทำไมถึงกลับออกมาไม่ได้ สายตาที่มองเห็นทั้งกระทิงและควายป่าและสัตว์อื่นๆอีกหลายตัวที่รอดตายจากเสือแก่นั่นหากินอยู่แนวป่า แต่กับพงหญ้าที่เขียวขจีกลับไม่มีสัตว์ป่าเข้าไปเล็มกินทั้งที่มันเป็นอาหารของสัตว์ป่าพวกนั้นจึงแปลกใจว่าต้องมีสัตว์อย่างอื่นอีกแน่ที่ทำให้พวกมันหวาดกลัว จัดการหาไม้ไผ่มาต่อแพ พอที่จะประคองตัวเองข้ามไปได้ ถ่อไปสังเกตการอยู่รอบๆว่าปลอดภัยดีจึงได้รีบขึ้นไปอย่างเงียบๆโชคดีที่เสือแก่มีเหยื่อและกินอิ่มนอนอย่างเดียวไม่ได้สนใจเหยื่ออื่นๆอีกพรานเฒ่าขึ้นฝั่งไปบริเวณที่ห่างจากเสือแก่ที่นอนเฝ้าเหยื่อนั่นก็คือร่างของพรานหนุ่มห่างออกไปเกือบ100 เมตรแต่จุดที่พรานเฒ่านั้นอยู่เหนือลม เสือแก่แต่จมูกก็ยังรับรู้กลิ่นได้มันรู้ว่านี่เป็นกลิ่นเดียวที่เหมือนกับเหยื่อของมันที่เฝ้าอยู่ ลุกพรวดพลาดหวังจะได้เหยื่อรายใหม่มาไว้กินอีกราย ตรงดิ่งเข้าไปทางที่พรานเฒ่าอยู่ห่างออกไปพรานเฒ่าเองก็ระวังภัยอยู่ก่อนแล้วจากการหายตัวไปของลูกชาย แม้จะไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง แต่คิดว่าต้องมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นแน่ ปืนในมือก็ถือไว้มั่นพร้อมที่จะลั่นกระสุนออกทันทีหากว่าจวนตัวเสือแก่เมื่อย่องเข้ามาเห็นเหยื่อที่ท่าทางจะระวังตัว จู่ๆสัญชาตญาณอาถรรพ์บางอย่างก็เกิดขึ้นกับมันไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจวิญญาณของพรานหนุ่มเพียงแค่จะมาเตือนผู้เป็นพ่อแต่ว่ากลางวันแสกๆทำได้เพียงแค่สิงร่างของเสือแก่ที่กินเนื้อหนังของตนเองเข้าไป ร่างเสือแก่กลายเป็นร่างพรานหนุ่มในทันทีเพราะเกรงว่าพ่อจะมีอันตราย วิญญาณตายโหงรวมร่างกับเสือมันก็ไม่ต่างจากอะไรกับเสือสมิง ซ้ำยังถูกควบคุมจากเสือแก่เข้าไปอีก ด้วยกระแสวิญญาณที่อ่อนแอกว่าเจ้าของร่างที่กินคนเข้าไปทำให้มันกลายเป็นเสือสมิงแก่เต็มตัว เยื้องย่างเข้าหาเหยื่อ เสียงย่ำเท้ากรอบแกรบทำให้พรานเฒ่าได้ยินก็หันควับเห็นร่างลูกชายเดินดิ่งเข้าหาก็เอะใจ เพราะว่าได้กลิ่นสาบสางและคาวเลือดที่ยังไม่หายจางไปตามร่างกายก็ยังหลงเหลือร่องรอยคราบเลือดให้เห็นอยู่ ห่างกันราว10 เมตรดวงตาจ้องเขม็งแข็งทื่อผิดวิสัยปืนที่มือพร้อมที่จะยิงได้ตลอดเวลา เห็นท่าทางว่าลูกชายทำท่าที่จะกระโจนเข้ามา ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากว่านั่นไม่ใช่ลูกชายของตนเป็นแน่ กระสุนระเบิดตุ้มออกไปพร้อมกับร่างที่กระโจนเข้ามาเป็นไอ้ลายพาดกรแก่ๆลูกตะกั่วเจาะฝังเข้าที่กลางลำคอของมัน นอนดิ้นพล่านร้องออกมาไม่มีเสียงให้ได้ยิน ทว่าที่ออกมานั้นกลับเป็นเลือดสดๆที่ทะลักออกมาจากลำคอตามรูกระสุน ตาเหลือกถลนชักเกร็งอยู่ครู่ก็ขาดใจตายสนิท พรานเฒ่าคำรามออกมาเบาๆว่าไอ้เสือสมิงแก่ นี่มึงคงจะกินลูกชายกูเข้าไปแล้วโชคดีที่กูยังมีไหวพริบดีอยู่ พรานเฒ่ารีบเดินย้อนรอยเสือสมิงแก่ไปตามทาง จนไปเจอเข้ากับร่างพรานหนุ่มลูกชายเข้าจริงๆในสภาพที่แทบจะจำไม่ได้นอกจากเสื้อผ้าเพราะถูกฉีกกินไปเกือบครึ่งตัวด้วยความเสียใจหากว่านำร่างลูกชายออกไปคงจะลำบาก จึงจัดการเผาเอาไปเพียงแค่เถ้ากระดูกบางส่วนเท่านั้นใช้แพของลูกชายถ่อกลับข้ามเข้าฝั่งเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาไม่ว่าคนหรือสัตว์คนตายไปแล้วก็คงจะเอาชีวิตคืนกลับมาไม่ได้ เสียใจกับการจากไปของลูกชายแต่ชีวิตก็ยังต้องไปต่อเพราะครอบครัวก็ยังมีลูกหลานอยู่อีกหลายคนด้วยกัน